HOOK ลบสี่สิบ วินาทีแรก นี่คือ Isuzu D-Max กระบะที่ไม่ได้แค่แข็งแกร่งแต่เกิดมาเพื่อครองทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะทางเรียบในเมืองหรือฝ่าฝนลุยโคลนบนทางลูกรัง D-Max ใหม่ก็พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ด้วยพลังเครื่องยนต์ที่ตอบสนองทันใจ ดีไซน์ที่บ่งบอกความดุดันและเทคโนโลยีที่ทันสมัยแบบที่กระบะยุคใหม่ต้องมี ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่รวมความแกร่ง ความหรูและความคุ้มค่าไว้ในคันเดียว นี่แหละ D-Max คือคำตอบของคุณ เริ่มเนื้อหาหลัก สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Drive Dee ช่องที่จะพาคุณไปทำความรู้จักรถรุ่นใหม่ๆอย่างใกล้ชิด และวันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในกระบะยอดนิยมของคนไทย และเป็นขวัญใจสายลุยมายาวนานนั่นก็คือ Isuzu D-Max รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมการอัปเกรดรอบด้านทั้งเรื่องดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่เหนือชั้นกว่าเดิม เริ่มจากภายนอกก่อนเลย D-Max ใหม่ยังคงเอกลักษณ์ของความบึกบึนแต่เพิ่มความทันสมัยเข้าไปอีกขั้น ไฟหน้าแบบบีเลตที่ดูดุดันพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ดีไซน์ใหม่กันชนหน้าและกระจังหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งแต่ทันสมัย ล้ออลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วช่วยเสริมลุคให้ดูพรีเมียมขึ้น ขณะที่เส้นสายรอบคันยังคงความสปอร์ตและบ่งบอกถึงความพร้อมลุยอย่างแท้จริง ในเรื่องของขุมพลัง Isuzu D-Max มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ดี ดี Blue Power และ สามจุดศูนย์ ดี ดี Blue Power ที่เน้นทั้งแรงบิดและความประหยัดน้ำมัน รุ่น สามจุดศูนย์ ลิตรให้แรงม้าสูงสุดกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองได้ทันใจ โดยเฉพาะเมื่อต้องลากของหนักหรือลุยขึ้นเขา บวกกับระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ปรับจูนใหม่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและฉับไวขึ้น ภายในห้องโดยสารก็ไม่น้อยหน้าออกแบบให้หรูหรากว่าที่เคยเบาะหนังแบบสปอร์ตนั่งสบายแผงคอนโซลกลางและหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาตรฐานระบบเสียงแบบ แปด ลำโพงรอบคันรวมถึงฟังก์ชันชาร์จมือถือไร้สาย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต และพื้นที่เก็บของที่ถูกจัดสรรมาอย่างลงตัว ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย D-Max ก็ไม่เป็นรองใครระบบ เอ ดี เอ เอส หรือ Isuzu Matrix Safety Intelligence ที่รวมฟีเจอร์อย่างระบบเตือนการชน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนเมื่อเหนื่อยล้า และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเหล่านี้ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองมั่นใจยิ่งขึ้น ในแง่ของราคา Isuzu D-Max มีให้เลือกหลากหลายรุ่นย่อยเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าแสน กว่าบาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาเกือบล้าน ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับอุปกรณ์และความสามารถที่ได้ โดยเฉพาะเมื่อนำไปเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux Revo หรือ Ford Ranger D-Max ก็ยังคงได้เปรียบในด้านความประหยัด ความทนทานและค่าอะไหล่ที่ไม่แพงเกินไป ถ้าคุณกำลังมองหากระบะที่ใช้ได้ทั้งทำงานจริงจัง และขับเที่ยวกับครอบครัวในวันหยุด พร้อมสมรรถนะที่ไม่ทำให้ผิดหวัง Isuzu D-Max คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ H O O K ลบสี่สิบ วินาทีแรก นี่คือ Isuzu D-Max กระบะที่ไม่ได้สร้างมาแค่เพื่อขับ แต่ถูกออกแบบมาเพื่อพิชิต ไม่ว่าจะเป็นภูเขาสูงทางลูกรังหรือถนนในเมืองที่รถติดหนึบ D-Max พร้อมพาคุณไปทุกที่แบบไม่มีลังเล ด้วยพละกำลังจากเครื่องยนต์ดีเซลที่ทั้งแรงและประหยัด หน้าตาที่ดูดุดันทันสมัยและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและความปลอดภัย ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่รวมทุกอย่างที่ ใช่ ไว้ในคันเดียว D-Max คือกระบะที่เกิดมาเพื่อคุณอย่างแท้จริง ขีดขีดขีด เนื้อหารีวิวต่อลึกขึ้น สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Drive Dee ช่องรีวิวรถที่พูดภาษาเดียวกับคนใช้รถจริงๆ และวันนี้เราขอพาทุกท่านไปสัมผัสกับ Isuzu D-Max รุ่นล่าสุดที่ไม่ใช่แค่กระบะธรรมดาแต่เป็นหนึ่งในรถที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของรถใช้งานให้กลายเป็นรถที่ใช่สำหรับทั้งชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัว เมื่อมองจากภายนอกสิ่งที่หลายคนพูดถึงก่อนเลยก็คือดีไซน์ที่ดูบึกบึนแต่มีความเรียบหรู ไฟหน้าแบบ bi-LED ทรงเรียวเฉียบบวกกับไฟ Daytime Running Light แบบเส้นสวยและช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางวัน กระจังหน้าออกแบบใหม่ให้ความรู้สึกมั่นคง แฝงความหรูหราชุดกันชนหน้าและหลังได้รับการออกแบบให้เข้ากับเส้นสายของตัวรถ ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วสีทูโทนก็เพิ่มความสปอร์ตอีกระดับ ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจหลักที่หลายคนรออ เครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ดี ดี Blue Power ให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่รอบต่ำทำให้เวลาเหยียบเร่งแซงรู้สึกได้เลยว่ามันมาทันใจ และที่สำคัญ Isuzu ยังขึ้นชื่อเรื่อง ความประหยัดน้ำมัน อยู่เสมอแม้จะเป็นเครื่องใหญ่ก็ยังให้ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองที่ประทับใจ โดยเฉพาะถ้าใช้วิ่งทางไกลหรือบรรทุกหนักบ่อยๆ รุ่น หนึ่งจุดเก้า ก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ใช้งานในเมืองมากกว่า ระบบช่วงล่างของ D-Max มีการปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้น ซับแรงสะเทือนได้ดีกว่าเดิมแต่ยังคงความแข็งแรงที่เป็นจุดขายของแบรนด์นี้ เวลาเจอถนนที่ไม่เรียบหรือหลุมบ่อก็ยังนั่งได้สบาย ภายในห้องโดยสารของ D-Max ไม่ใช่แค่ ใช้งานได้ แต่น่าใช้ จริงๆ เบาะหนังแท้ดีไซน์ทรงสปอร์ตพร้อมระบบปรับไฟฟ้าพื้นที่นั่งด้านหลังกว้างขวางเหมาะกับคนไทย พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันพร้อม paddle shift ให้ความรู้สึกเหมือนขับ เอส ยู วี มากกว่ากระบะหน้าจอกลางขนาด เก้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อได้ง่ายใช้งานลื่นไหลลำโพง แปด ตัวกระจายเสียงรอบคันเสมือนได้อยู่ในโรงหนังขนาดย่อม พูดถึงเทคโนโลยี Isuzu ไม่ได้นิ่งนอนใจระบบ Isuzu Matrix Safety Intelligence ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยขึ้นเยอะ เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน แอล ดี ดับเบิลยู กล้องมองรอบคัน ระบบเตือนจุดบอด ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ซึ่งหลายระบบนี้มีในรถระดับ เอส ยู วี หรือรถหรูเท่านั้นแต่ D-Max ใส่มาให้เรียบร้อย อีกหนึ่งจุดเด่นของ D-Max ก็คือรุ่นย่อยที่มีให้เลือกเยอะมาก ตั้งแต่รุ่น Spark สำหรับงานหนัก Space Cab สำหรับคนที่ต้องใช้พื้นที่ ไปจนถึง Cab สี่ และรุ่น V-Cross สี่ ดับเบิลยู ดี ที่เน้นลุยทางฝุ่นแบบจริงจัง หรือจะเป็น Highlander ที่ยกสูงมาดเท่ๆสำหรับคนเมืองซึ่งแต่ละรุ่นก็ปรับแต่งดีไซน์และฟังก์ชันให้เหมาะกับผู้ใช้ในแต่ละกลุ่มจริงๆ เปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดอย่าง Toyota Hilux Revo Ford Ranger หรือ Mitsubishi Triton แล้ว D-Max ยังคงได้เปรียบในเรื่องความทนทาน อะไหล่หาได้ง่าย และค่าบำรุงรักษาที่ถูกกว่าแถมราคาขายต่อในตลาดมือสองก็ยังถือว่าน่าสนใจมาก ราคาของ D-Max แต่ละรุ่นก็เริ่มต้นที่ประมาณ ห้าแสน กว่าบาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่แตะหลัก หนึ่ง ล้านต้นๆสำหรับคนที่อยากได้ทุกอย่างครบแบบไม่ต้องแต่งเพิ่ม ซึ่งก็ถือว่าคุ้มมากถ้าดูจากสิ่งที่ได้กลับมา